นะครับพิธี
ไม่ใช่จะเงียบเสียง
ยกช่อฟ้า
โยมจ๋ามาบูชาโฉนดที่ก่อนมาอีกแล้วมาอีกแล้วเศรษฐีเวลาอีก1
ศาลาการเปรียญ นะครับ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามาเที่ยวงานวัดบ้านนกยูงนะคะ
ชั่วโมงประมาณ เราก็เวลาอีกนิมนต์ ตามเวลาก็จะรับขึ้นสุวรรณสดและด้วยการฟังการแสดงพระธรรมเทศนาแสดงจบก็เจริญพุทธมนต์ต่อ
เป็นงานยกช่อฟ้าค่ะทุกคน สวยมากๆเลย
นะครับ ได้
สำหรับรายนามโรงทานนะเมื่อวานนี้แจ้งไว้ ทั้ง39โรง นะก็มีแม่
40 กว่า
หลวงพ่อ
ตอนนี้มี 40 กว่าแล้วเหรอ
นำเหรียญที่
40 กว่า
ตอนนี้เห็นเมื่อวานว่าแจ้งไว้ว่า 39ครับก็มาเพิ่มอีกก็ไม่เป็นไรโยมนะเจริญพรไปที่
ครับ
เดี๋ยวทำบุญก่อนแล้วค่อยไปสอยดาวเนาะ
ตั้งโรงทานได้เลย ทุกคณะทุกเจ้าภาพตามที่ได้อ่านประชาสัมพันธ์ไปเมื่อวานนี้แล้ว
ทำบุญเสร็จก่อนแล้วค่อยไปสอยดาว
เดี๋ยว
เมื่อเข้ามาในงานแล้วนะคะ ก็มีจุดให้เราได้ทำบุญนะคะทำตามจิตศรัทธานะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นปิดทองช่อฟ้านะคะ
บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองนิยมตามกำลังโยมนะ
ทำบุญบริจาคที่ดินให้วัด
100 200 50 20ก็ได้ไป
หรือว่าจะเป็นการทำบุญ ผูกผ้าขาวม้าทำบุญวันเกิดนะคะ สามารถหยอดตู้ได้ตามจิตศรัทธาได้เลยค่ะ เดี๋ยวแอดขอตัวไปทำบุญก่อนนะคะ
แจกให้เจ้าหน้าที่ครับเพื่อความสะดวก
ให้เจ้าหน้าที่ด้านในแจกโยมนะ
นั่นได้รางวัลอะไรกระโดดแล้ว ไม่ใช่ได้น้ำอัดลมเป็นขนมนะตะกี้ กระโดด
1 2 3 4
ตอนนี้เรากำลังเช็คระบบ ให้มันลงตัว อาโยมบูชา พระไตรดอกไม้ธูปเทียนเสร็จแล้วก็โยมก็เข้ามาถวายนะโยมนะ ท่านใดติดพระป่า100 บาทขึ้นไปรับเหรียญเลยโยมนะรับเหรียญ ตอนนี้ก็ติดได้เลยโยมนะตามกำลังเราสาธุโอนำเจ้าโมพอง เจ้ากับคุณยายนี่หน้าตาเหมือนกันเลย เมพินนะเมพินของชาติ อนุโมทนาได้โยมนะก็จุดธูปเทียนเสร็จแล้วของเขาหรือของเรา ถูกดู เราไม่ใช่ของเราแน่นอน สาธุปิดได้เลยคุณโยม ปิด ตอนนี้คุณโยมยายนะกำลัง คุณโยมยายกับคุณโยมยาย ยายทวดด้วยนะ ยายทวด หมุนหมุนคุณโยมตอนนี้ผ้าป่าขึ้นไปอีกแล้ว สามารถที่จะบูชาได้นะโยมนะตามกำลังเด้อคุณยาย เดี๋ยวเราต้องหาเก้าอี้เผื่อคนแก่ด้วย คนแก่นั่งถวายพระไตรลำบาก อนุโมทนารับน้ำมนต์ด้วยโยมเด้อรับน้ำมนต์รับน้ำมนต์ สำหรับคุณโยมที่บูชาโฉนดที่ดินตอนนี้งดการประกาศก่อนนะโยมเด้อนะครับขออนุโมทนาไม่เป็นไรเดี๋ยวอาตมาจะไปประกาศย้อนหลัง
หนึ่งสอง เช็คเช็ค เช็คเช็ค
เพราะว่ามันมีต้นฉบับอยู่แล้ว ขึ้นไปบนศาลาได้เลย ตอนนี้เวลาก็ใกล้แล้วโยม 9:41 นาทีแล้ว อีกนิดหนึ่งก็ อันนี้หมดเลยอันนี้หมด เจริญพร
ทดสอบทดสอบทดสอบ
มากมาย โยมทอดผ้าป่าลอยฟ้าได้เลยโยมจ๋าโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยตีกลอง ขึ้นไปแล้วสาธุ โยมท่านใดต้องการทำบุญ100 บาทก็เจริญพรนะโยมมารับเหรียญได้เลยนะรับเหรียญตรงนี้เลยตอนนี้มากมายเนาะทยอยมาเรื่อยๆเต็มพื้นที่แล้วแต่คนนาย
ทำบุญเสร็จแล้วเราก็มาสอยดาวกันต่อค่ะจุดไฮไลท์ของงานเลย
จะยกขึ้นไปแล้ ว
แอดมินนี่ชอบมากเลยนะคะกับการสอยดาวได้ทำบุญด้วยได้เสี่ยงโชคด้วย
จะยกให้ทำบุญขึ้นไปแล้ว ท่านทองวันช่วยหมุนด้วย
รางวัลใหญ่ก็มีพัดลมหม้อหุงข้าวนะคะมีตู้เย็นมีจักรยานนะคะทุกคน
ให้ประธานหมุนนะ ตอนนี้ก็ติดดีแล้วนะคุณโยมท่านไหนต้องการทำบุญถูกหวยรางวัลที่หนึ่งก็รีบมาคุณโยม
เดี๋ยวมาดูว่าแอดของเราจะได้อะไรนะคะ ทุกคนมาสอยดาวด้วยกันค่ะ
ตอนนี้ก็กำลังจะ ผ้าป่าลอยฟ้ากำลังจะขึ้นแล้วกำลังจะขึ้นแล้ว
อนุโมทนากับเด็กหญิงยะดาพรพิมแพง บูชาโฉนดที่ดิน
ขึ้นยังขึ้นยัง
10 ไร่100 บาทประกาศอนุโมทนา
โอ้
รับโฉนดไปด้วยโยม รับโฉนดไปด้วยจ้าอนุโมทนา
ขึ้นไปแล้วตอนนี้ท่านประธานในพิธีท่านประธานช่อฟ้าปารกาท่านผู้บริการไพศาลพร้อมกับคุณนายนิพาวันจันเทพนี่ประธานเจ้าภาพใหญ่นะร่วมบริจาคเป็นเบื้องต้น 30,000 บาทแล้วก็นางสาวมันทาโตสยเจริญจากกรุงเทพ 2,000 บาท
อนุโมทนากับเจ้าภาพโรงทานเด้อ
วิ
ทั้งหมดเลย
อาจากจะขออภัย พอดีเอกสารตรงนี้
แม่บ้าน หมู่ 13 ชุมชน
วินะ ท่านคุณครูวิภาวัน
หมู่ 4
ใครจะรู้ว่าท่าน
เรียนราม 25 โรงเรียนบ้านนกยูง 26 นายบุญเยินบุญขาว 27 นายมณีกวดขัน 28 คุณเกตนรินเกตรินทองเหลื่อม 29 นางจันทราศรีนาชัย
คุณโยมเข้ามาทางนี้เลยโยมนะ
30 สภาลำไย
เข้ามาทางนี้เลยบูชาโฉนดที่ดินเลยคุณโยม
31 นางสุมวลนาง สถิตบ้านนกยูงทอง 32 นางนงแทนมาก 33หจกสเจริญพลาสติกสมุทรสาคร34นางสมัน จันหอมพร้อมญาติ35นางเสียนบุญขาว36ลูกหลานพ่อแก้วสุทธิพันธ์37คุณชวี สมดีพร้อมคุณทองศรีสมดีพร้อมครอบครัว38แม่มากตะเกียนรามพร้อมลูกหลาน39ครอบครัวพ่อพัดยายมินมา9งานรับโฉนดด้วยอยู่นะ
สาธุสาธุ
แม่พัน ปู่รับโฉนดด้วยจ้า
รับโฉนดด้วยคุณโยม
นางจำนงเพชรช่างนางสาวอภรดอกบัว 42 นายชยาวุธ
ตอนนี้โรงทานเพิ่มเติมจากประเทศเกาหลี
จุลวงศ์
คุณโยมสิริชัยสุดีนะพร้อมครอบครัวจากประเทศเกาหลีนะ
43 ก๋วยเตี๋ยววัดโพทอง 44โรงทานบ้านโคกทะลอก
เจ้าหน้าที่ด้วยรับเหรียญด้วยเจ้าหน้าที่
4
สาธุตอนนี้คุณโยมเก็บเอาเลยจ้า ตอนนี้คุณโยมได้มาบูชาเหรียญละ1 เหรียญไปฝากลูกชายลูกสาวลูกเขยลูกสะใภ้โอ้เหรียญเดียวนะ <laughs> ฝากได้หลายคนเหลือเกิน สำหรับตอนนี้คุณโยมบูชาถวายพระไตรทางนี้ก่อนคุณโยมนะถวายทางนี้เลยสาธุสาธุนะเดินโจรมาเลยโยมโจรมาเลยกันเนี่ย
ฝั่งนี้ก็ได้เอาใส่บาตรได้ไงบาตรโน่นใส่เงินใส่บาตรโน่น
นะ
พระคุณเจ้าที่มาในงาน ก็นิมนต์นะได้ให้เข้ามาจอดข้างในส่วนรถที่ส่งโรงทาน
อ้าวพ่อ
เสร็จแล้วเจริญพรออกไปข้างนอก
หมดเลยลูก ประเภทตามประเทศเลย ประเภทตามแรงเลย จับบนเอาท่านใดต้องการที่จะเป็นพระป่าลอยฟ้าเจริญพรโยมเข้ามาได้เลยจ้ะครับ ปิดทองท่านใดปิด100 บาทรับเหรียญวัตถุมงคลโยม โยมมารับเหรียญนะ100 บาทขึ้นไปรับเหรียญ ถ้าใครยังไม่ถึงก็รีบเติมไม่ถึง
โยมเจริญพรขึ้นไปข้างบนนะอยู่นะ
ขึ้นไปข้างบนคุณโยม
ที่มาทีหลัง ที่ทำบุญเสร็จแล้วขึ้นไปข้างบนเลย
ตอนนี้ก็คุณนายทั้ง3ท่านมาโดยชุดสวยงามมากเลยหนึ่งสีเหลืองสีแดงสีลาย พร้อมกระเป๋าหลุยด้วยตอนนี้ก็เจริญพรคุณโยมท่านใดที่ทำบุญพระป่า100 บาทขึ้นไปรับเหรียญเลยจ้ารับเหรียญเลย มารวย100 บาทรับเหรียญเลย ถ้าท่านใดไม่ถึงร้อยรีบเติมไม่ถึงร้อยจะได้รับเหรียญ ตอนนี้ก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะสำหรับญาติโยมบ้านเรา เหรียญนี้มีจำนวน500 500รับเลยกันโยมนะรับเหรียญเข้าไปสาธุหยิบเอาเลย พุทธังธัมมังสังฆังหยิบเหรียญใส่กระเป๋าไป มารับเลยกันโยมมารับเหรียญ100 บาทขึ้นไปนะรับเหรียญนะโยมนะ มารับเหรียญหยิบเอาเลยจ้ะหยิบเอาเลยหยิบเอาท่านเดียวหยิบเอาท่านใดท่านละเหรียญ ท่านละเหรียญ ตอนนี้เหลือเวลาอีก